แมงวันตอมพี่น้องเอ้อ ตอมปลาแดกนุ่ง กินกันเลยพี่น้อง จวด ได้การแล้วพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง ไปกินข้าวนำกันพี่น้อง ไปจ้าพี่น้องจ้า <coughs> มาแล้วเหรอ พี่น้อง แม่ตาลไปเห็นคลิปเพิ่นสอนแม่จ้า เพิ่นว่าการที่เราจะทำคลิปให้ประสบความสำเร็จ ให้มีคนติดตามเฮา ให้ดึงความสนใจ ให้เพิ่นหยุดเบิ่งคลิปเฮาแม่จ้า เพิ่นว่าให้เฮาดึงความรู้ที่เฮามีมาเว้า แม่ตาลก็บ่กินยากแต่จ้า แม่ตาลบ่มีความรู้หยังแม่จ้า เพราะว่าแม่ตาลบ่ได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์หยังกับเขาเลย บ่ได้ผ่านหยังกับเขาเลยจ้า ผู้ติดตามก็หลักร้อย ทันได้พอ 200 อยู่แม่พี่น้อง แต่เสียประสบการณ์ทางไหนมาสอนพี่ มาเว้าให้พี่ให้น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ แม่ตาลก็สิมีแต่อยู่กับหมากับแมวจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มาคือกินยากแท้ บ้านเพิ่นผู้ติดตาม ผู้ละมื้อละ 5,000 ผู้ละหมื่นแตกวื่นๆ ก็ของ 3-4 มื้อ จั่งได้ผู้ติดตามมื้อหนึ่งแม่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเอาความรู้มาแต่ไสพี่น้อง กินยากอยู่ ก็สิมีอย่างเดียวล่ะพี่น้อง กินอ่างนี่แหละค่ะ มา บ่เราไปกิน กินอ่างก่อน นี่ค่ะ กินอ่างพี่อ่างน้อง มาเด้อพี่น้อง มากินกันนะแม่ตาล <laughs> มันได้ผ่านอยู่ อย่าเอาแต่ความรู้ กินอ่างพี่น้อง มา ไข่ชะอม กินอ่างพี่น้องก่อน พี่น้องมาเด้อ แน่นอน ฝีมือบ่เคยตก เรื่องตำบักหุ่ง แม่ เอิ้นพ่อๆแม่ๆมากินข้าวนำแม่แหน่เร็ว มาเร็ว เอิ้นพ่อๆแม่ๆมาทำไม มันนั่งหน้าดำคักแท้ลูก หึ เพิ่นว่าบ่ให้เฮ็ดหน้าดำเด้ เวลาถ่ายคลิปอะ งามๆ หน้างามๆ หน้าดำสิผู้ใดมาเบิ่งหนู บ่เราก็กิน ว่ามา กินก่อน